สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับมาริยา จากละครเรื่องโดโนวานที่รัก <laughs> น่ารักไหมล่ะ
Hi everybody.
<laughs> พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
พูดไม่ได้นิดหน่อยนะคะ
พูดมากกว่านี้ได้ไหม ขออีกสักสองคำได้ไหม <laughs> งงเลย อ่ะใครอยากเจอมาริยาตัวจริงนะครับ ก็มาดูที่นี่ได้นะครับผม ทุกวันศุกร์วันศุกร์นะครับ เริ่มปีหน้านะครับผม ปีหน้า จะเล่นตลกด้วยกัน ทุกวันศุกร์วันศุกร์นะครับผม ที่นี่นะครับมาดูกันนะครับเนาะ
นะ
ใช่ไหม
ใช่นะ
อะไรอะ อยากจะพูดอะไรพูดเลย ฝากท่านผู้ชมเลย ไม่พูดแต่ลึกซึ้ง